สวัสดีค่ะทุกคนครูไหมเกษตรแร่ธาตุนะคะ วันนี้พามาชมทุ่งนา ของเราเองนะคะ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะ นี่ค่ะเรามาหว่านข้าวกันนะคะ ด้านนี้นะคะนี่ค่ะเราหว่านข้าวไป แล้วเราก็จะปั่นนะคะ อันนี้เป็นการหว่านแบบแห้งนะคะทุกคน นี่ค่ะ หลังจากที่เราหว่านเสร็จแล้วเราก็จะใช้รถไถปั่นนะคะ ทางอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรบ้านครูไหมไม่ค่อยมีน้ำชลประทานนะคะ ไม่มีเลยค่ะ ต้องรอน้ำฝนนะคะนี่ค่ะ อันนี้หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ดินก็จะร่วนซุยแบบนี้เลย นี่ค่ะ แปลงนี้ที่เหลือยังไม่ได้หว่านประมาณ 20 ไร่นะคะ เพราะว่านาตรงนี้จะโคกนะคะ จะสูงหน่อย เพราะฉะนั้นเราต้องทำช้ากว่าด้านล่างค่ะ ด้านล่างประมาณ 35 ไร่นะคะทุกคน นู่นค่ะ ด้านล่างนะคะขึ้นแล้วนะคะ อันนั้นเราหว่านไปเมื่อ 15 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ฝนตกมาใส่พอดีค่ะ นี่นะคะ ข้าวก็เลยขึ้นสวยเขียวงามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้จะให้เขามาหว่านแร่ธาตุใบหยกเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็จะหว่านไปด้วยเลยค่ะ หว่านรอฝนเลยนะคะ ใบหยกของเรา จะหว่านตามเลยค่ะ หว่านตามหลังจากที่เขาปั่นไปเรียบร้อยแล้ว พอฝนตกลงมานะคะ ดินจะได้ ละลายปุ๋ยของเราก็จะละลายด้วยค่ะแร่ธาตุของเราก็จะละลาย มันก็จะได้ช่วยทำให้ดินร่วนซุยปรับสภาพให้ข้าวของเราขึ้นมาดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนต่อไปพรุ่งนี้นะคะ เราจะถ่าย ตอนที่เราหว่านแร่ใบหยกนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ